ช่วงเปิดโลกกว้าง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนในการทำงานอย่างเต็มที่ ซึ่งผลงานที่สร้างขึ้นต้องก่อประโยชน์ต่อสังคมไปพร้อมๆกันด้วย จึงได้จัดโครงการสองมือปั้นจากนักศึกษาสู่เด็กปัญญาขึ้นเป็นครั้งแรก โดยได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ และนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาศิลปะอุตสาหกรรมนำความรู้ความสามารถด้านการออกแบบแม่พิมพ์ และการปั้นเซรามิก มาถ่ายทอดให้แก่กลุ่มเด็กนักเรียนผู้มีความบกพร่องทางสมอง ณ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะเล็งเห็นว่าศิลปะเป็นภาษาสากลที่เชื่อมโยงคนทุกเพศทุกวัย นอกจากจะได้รับความสนุกสนาน และแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างเต็มที่แล้ว ศิลปะยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ และลดพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กได้ รวมทั้งมีส่วนช่วยให้เด็กเหล่านี้ ปรับตัวเข้ากับสังคม และมองโลกได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้เขามีพื้นที่ให้เรียนรู้หรือว่าใช้ชีวิตดูครับ
มันเป็นมิติหนึ่งที่เมื่อเราเปิดโอกาสให้เขาได้ลงมือปฏิบัติอะไรที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาเหมือนกับเราได้เปิด โลกใบนั้น หรือเปิดสิ่งที่เขาเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้โอกาสทั้งนั้นเลย เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือสิ่งที่เราถ่ายทอดสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นทั้งผู้ถ่ายทอดแล้วก็ผู้รับมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมลักษณะนี้มันคงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะว่านักศึกษาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กลุ่มใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ ผู้รับการถ่ายทอดก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เราต้องให้โอกาสและสังคมก็อย่ามองข้ามเด็กๆเหล่านี้ เพราะพวกเขาก็สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะออกมาได้อย่างน่าทึ่ง โดยผลงานในวันนี้ได้นำมาจัดนิทรรศการงานปั้นเซรามิกสำหรับเด็กปัญญา จะแสดงตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมศกนี้ ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02 329 8111 หรือ www.pr.kmitl.ac.th